ตูนก้อย ราศีเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับ สวีทบนเรือโดนัท มองอะไรก็กลายเป็นสีชมพู หลังจากที่คู่รักนักวิ่งมาราธอน ตูนบอดี้สแลม และก้อยรัชวิน ออกมาประกาศว่าใกล้ได้ฤกษ์เข้าพิธีแต่งงานในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้ ก็ทำเอาแฟนๆ อดที่จะตื่นเต้นตามไม่ได้ ยิ่งได้เห็นฝ่ายหญิงมีการไปลองชุดแต่งงาน ก็ยิ่งตั้งตารอให้ถึงพิธีวิวาห์เร็วๆ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะวุ่นๆอยู่กับการเตรียมงาน แต่ก็ยังหาเวลาว่างไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันที่ภูเก็ตกับครอบครัวและเพื่อนๆ โดยไม่ลืมที่จะถ่ายภาพน่ารักๆมาฝากผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งมีตั้งแต่ภาพชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เบาๆของสาวก้อย ภาพความสนุกสนานกับเพื่อนๆ และที่ขาดไม่ได้คือ ภาพหวานๆที่ก้อยและตูนใช้เวลาร่วมกัน เรามาชมกันเลย
ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่งไหน ตอบแทนมาให้ฉัน
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด